เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์
ชัคกี้ ทีวีซีรีย์ 3 สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับชัคกี้ ทีวีซีรีย์ซีซั่น 3 และเนื้อเรื่องในตอนที่ 3 นี้ ก็จะเฉลยให้เราได้รู้สักทีว่าเจ้าชัคกี้มันมาอยู่ที่ทำเนียบขาวได้อย่างไร รวมถึงการกลับมาของตัวละครแอนดี้ ทิฟฟานี่ และนิก้า เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้นเข้มข้นขนาดไหน ติดตามได้ในชัคกี้ซีซั่น 3 ในตอนที่ 3 กันได้เลยครับ เริ่มเรื่องย้อนกลับไปในตอนจบของซีซั่นที่ 2 หลังจากที่ทิฟฟานี่ลักพาตัวแคโรไลน์และกำลังที่จะถ่ายดวงวิญญาณของเธอเข้าไปสิงอยู่ในร่างของตุ๊กตาเบล แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าตุ๊กตาเบลนั้นมันก็คือเจ้าชัคกี้ที่ปลอมตัวเป็นตุ๊กตาผู้หญิงมาโดยตลอด และระหว่างที่เจ้าชัคกี้กำลังจะลงมือสังหารทิฟฟานี่อยู่นั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บุกเข้ามาจับกุมเธอในข้อหาฆาตกรรมแม่ของเล็กซี่ ท่ามกลางฝูงชนที่มุงดูการจับกุมดาราดังเจนนิเฟอร์ทิลลี่ เผยให้เห็นว่านิก้าเป็นผู้ที่แจ้งเบาะแสแก่ตำรวจ ทันใดนั้นเองแคโรไลน์กับชัคกี้ก็ได้ทักทายกับนิก้า ก่อนที่ทั้งสองจะวิ่งหนีนิก้าไปตามท้องถนน นิก้าเองก็พยายามเข็นวีลแชร์ไล่ล่า แต่เธอก็ต้องมาหยุดอยู่ที่ทางลงบันไดรถไฟฟ้าใต้ดินทำให้แคโรไลน์กับชัคกี้สามารถหลบหนีนิก้าลงรถไฟฟ้าใต้ดินได้ทัน เมื่อทั้งสองลงที่สถานีแคโรไลน์และชัคกี้ก็โบกรถขึ้นแท็กซี่ทันที เจ้าชัคกี้บอกกับแคโรไลน์ว่ายังมี7รายชื่อสำคัญที่มันจะต้องลงมือสังหาร ซึ่งรายชื่ออันดับแรกก็คือชื่อของแอนดี้ คนขับแท็กซี่ที่ได้ยินแคโรไลน์เอาแต่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าคนกับตุ๊กตามันทำให้คนขับรู้สึกกลัวและต้องการให้ทั้งสองลงไปจากรถของเขา เจ้าชัคกี้นั้นไม่พอใจที่คนขับแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร มันจึงจัดการคว้าร่มสีชมพูแทงเข้าไปที่ปากของคนขับรถจนตาย ต่อมาที่บ้านพักของแอนดี้ เจ้าชัคกี้มันก็ได้แอบเข้ามาทำร้ายแอนดี้และลงมือฆ่าเขา แอนดี้ ตื่นได้แล้ว ตื่น เหมือนวันเก่าๆเลยสินะ ชัคกี้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ร้องไปก็เท่านั้น แกหาฉันเจอได้ยังไง ฉันมีแคโรไลน์ช่วยนะ เธอไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะ ฟังฉันนะ นี่มันผิด กี่ครั้งกันแล้วที่ฉันพยายามจะฆ่าแก ไปตายซะ แกเหมือนช้างเผือกสำหรับฉันแอนดี้ ปล่อยฉันนะไอ้บ้า ฉันรอเวลานี้มานานแสนนานแอนดี้ แต่เดี๋ยวก่อนแอนดี้ยังไม่ตายมันเป็นเพียงแค่ความฝันของเจ้าชัคกี้เท่านั้น เมื่อเจ้าชัคกี้มันตื่นขึ้นมันก็ต้องตกใจที่ผมของมันหลุดร่วงและมีรอยตีนกาอยู่บนใบหน้าของมันนั่นหมายความว่ามันกำลังแก่ลง เมื่อมันพยายามย้ายวิญญาณเข้าไปสิงในร่างของแคโรไลน์ปรากฏว่าคาถาย้ายร่างเดมเบลล่าก็ใช้การไม่ได้ทันทีที่แคโรไลน์ตื่นขึ้นเธอก็ได้เล่าให้เจ้าชัคกี้ฟังว่าในหนังสือวูดูได้เขียนเอาไว้ว่าถ้าหากร่างที่สิงอยู่แก่ลงให้รีบไปปรึกษาคุณหมอโดยด่วน เมื่อชัคกี้เดินทางเข้าพบหมอที่คลินิกหมอจึงสอบถามอาการต่างๆจนได้ข้อสรุปสาเหตุที่มันแก่ลงว่าคราวนี้มันจะตายอีกไม่ได้เพราะพลังหัวใจแห่งเดมเบลล่าได้ละทิ้งจิตวิญญาณของเจ้าชัคกี้ไปแล้วและร่างนี้ก็คือร่างสุดท้ายของมัน จากนั้นหมอจึงเสนอทางออกสุดท้ายนั่นก็คือการที่มันจะต้องฆ่าคน6คนในสถานที่ต้องคำสาปเพื่อที่หัวใจแห่งเดมเบลล่าจะมอบพลังให้กับเจ้าชัคกี้อีกครั้ง เจ้าชัคกี้จึงเดินทางไปที่บ้านเอมิตี้วิลและฆ่าคนในบ้านแต่การสังเวยชีวิตของเหยื่อเหล่านั้นก็ไม่ได้ช่วยฟื้นพลังให้กับมันเพราะบ้านหลังนั้นเป็นสถานที่ต้องคำสาปที่มีพลังน้อยเกินไป มันจึงคิดถึงสถานที่ที่ต้องคำสาปสถานที่ที่มอบพลังความชั่วร้ายให้กับมันได้นั่นก็คือทำเนียบขาวซึ่งเจ้าชัคกี้เชื่อว่าที่นั่นคือสถานที่ที่เคยสั่งฆ่าผู้คนมากมายนั่นจึงทำให้ทำเนียบขาวเป็นสถานที่ต้องคำสาปและมีพลังชั่วร้ายมากที่สุด หลังจากนั้นแคโรไลน์จึงแต่งหน้ากลบเกลื่อนริ้วรอยให้เจ้าชัคกี้และแคโรไลน์ยังคิดหาวิธีให้เจ้าชัคกี้ได้เข้าไปอยู่ในทำเนียบขาว โดยเจ้าชัคกี้จะต้องอาศัยข้อมูลจากข่าวการเสียชีวิตของโจเซฟลูกชายประธานาธิบดี ทำให้ต่อมาในงานศพของโจเซฟเจ้าชัคกี้ก็ได้ไปแอบอยู่หลังป้ายหลุมศพเพื่อให้เฮนรี่ได้พบตุ๊กตาและนำมันกลับไปที่ทำเนียบขาว ทางด้านของทิฟฟานี่ที่ถูกจับติดคุกรอขึ้นศาลเล็กซี่ก็ได้เดินทางมาหาทิฟฟานี่เพื่อตามหาแคโรไลน์น้องสาวของเธอทิฟฟานี่บอกเล็กซี่ได้แต่เพียงว่าตอนนี้แคโรไลน์นั้นอยู่กับเจ้าชัคกี้ และแล้ววันพิพากษาก็มาถึงเหยื่อทุกรายได้ให้การต่อศาลว่าเจนนิเฟอร์ทิลลี่นั้นเป็นบุคคลอันตรายที่ชั่วร้าย เจนนิเฟอร์ทิลลี่จึงเปิดเผยความลับต่อศาลว่าอันที่จริงแล้วเธอนั้นคือทิฟฟานี่วาเลนไทน์ที่สิงอยู่ในร่างของเจนนิเฟอร์ทิลลี่แต่ทนายของเจนนิเฟอร์พยายามให้เหตุผลว่าเจนนิเฟอร์นั้นสติหลุดและคิดว่าตัวเองเป็นตัวละครทิฟฟานี่ที่เธอเคยรับบทในหนังสยองขวัญเพื่อที่ศาลจะได้ตัดสินว่าเจนนิเฟอร์นั้นวิกลจริตและยกฟ้อง แต่คณะลูกขุนพบมูลความผิดการฆาตกรรมฝีมือของเจนนิเฟอร์ทิลลี่ถึงหลายร้อยกระทงทำให้เจนนิเฟอร์นั้นดิ้นไม่หลุดกับความผิดที่มากมายขนาดนั้นเป็นเหตุให้ศาลตัดสินประหารชีวิตโดยไม่รอลงอาญา แต่ก่อนที่ทิฟฟานี่จะถูกนำตัวออกจากศาลนิก้าก็ได้ระบายความแค้นว่าเธอจะรอดูวันสุดท้ายของชีวิตทิฟฟานี่ตั้งแต่ตอนประหารจนถึงวันฝังร่างลงหลุม ในขณะที่เจ้าชัคกี้ซึ่งตอนนี้มันก็ได้เข้าไปอยู่ในทำเนียบขาวได้สำเร็จโดยเป้าหมายหลักของมันก็คือมันจะต้องฆ่าคน6คนที่นั่นเพื่อที่หัวใจแห่งเดมเบล่าจะมอบพลังกลับคืนให้เจ้าชัคกี้อีกครั้ง และซีรีส์ในตอนที่ 3 ก็จบลง ชัคกี้ซีซั่น 3 ในตอนที่มีชื่อว่า Jennifer's Body อย่างแรกที่ต้องพูดเลยนะครับฉากที่ชัคกี้ฆ่าแอนดี้มันคือสิ่งที่ช็อกคนดูหนัง Child's Play แค้นฝังหุ่นมากที่สุดแต่ทว่ามันก็เป็นเพียงความฝันของเจ้าชัคกี้เท่านั้นเพราะตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีที่เราผูกพันกับตัวละครแอนดี้ซึ่งรับบทโดยนักแสดงอเล็กซ์วินเซนต์ศัตรูคู่แค้นตลอดกาลของเจ้าชัคกี้เด็กคนแรกที่รู้ว่าเจ้าฆาตกรโรคจิตชาลส์ลีเรมันได้ย้ายวิญญาณเข้าไปสิงอยู่ในตุ๊กตาจนกระทั่งวันเวลาผ่านไปทั้งคู่ยังคงไล่ล่ากันอย่างบ้าระห่ำ และเมื่อมาถึงชัคกี้ซีซั่น 3 ในตอนที่ 3 ดอนแมนซีนี่น่าจะตั้งใจใส่ฉากนี้เพื่อหลอกคนดูว่าเจ้าชัคกี้มันฆ่าแอนดี้จริงๆเพราะถ้าหากแอนดี้ตายผมว่ามีคนด่าดอนแมนซีนี่แน่นอนครับ ในส่วนของต้นเรื่องนั้นก็ได้มีแขกรับเชิญมารับบทเป็นคนขับแท็กซี่นั่นก็คือดาราตลกคีแนนทอมสันจากรายการทีวี Saturday Night Live ที่โดนชัคกี้ใช้ร่มแทงตายอยู่ในซีรีส์เช่นเดียวกับแขกรับเชิญอย่างนักมวยปล้ำสาว WWE ลิฟ มอร์แกนที่เคยโดนชัคกี้แทงตายในซีซั่นที่ 2 โดยจะสังเกตได้ว่าในซีรีส์แต่ละซีซั่นเราจะเห็นดาราหรือเซเลบริตี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เจ้าชัคกี้ได้ฆ่ากันอยู่เป็นประจำและในตอนที่ 3 นี้เรายังได้รู้ว่าเจ้าชัคกี้มันมีเป้าหมายที่ต้องฆ่าคน 6 คนในทำเนียบขาวสถานที่ที่มีพลังชั่วร้ายที่สุดในอเมริกาซึ่งการฆ่าคน 6 คนในสถานที่ชั่วร้ายจะช่วยฟื้นคืนพลังเดมเบล่าและเจ้าชัคกี้จะสามารถกลับมาใช้คาถาวูดูได้อีกครั้ง แต่ทว่าส่วนที่ยังไม่เข้าใจในตอนนี้ก็คือ คลินิกที่เจ้าชัคกี้ไปหาหมอ มันจะต้องเป็นคลินิกที่ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนธรรมดา ซึ่งในซีรีส์ก็ไม่ได้อธิบายอะไรเอาไว้ ซึ่งผมเชื่อว่าคนดูจะต้องสงสัยเหมือนกับผมแน่นอน อีกอย่างที่เนื้อเรื่องเฉลย นั่นก็คือเรื่องราวของโจเซฟ ลูกชายคนสุดท้องของประธานาธิบดี ที่เสียชีวิตจากมะเร็งระยะสุดท้าย โดยสังเกตเห็นได้จากข้อความในหนังสือพิมพ์ President's youngest son Joseph Collins passes away after terminal cancer diagnosis โดยประธานาธิบดีคอลลินส์นั้น เขามีลูกชาย 3 คนซึ่งได้แก่ แกรนท์ลูกชายคนโต เฮนรี่ลูกชายคนที่2และโจเซฟลูกชายคนสุดท้อง ซึ่งเจ้าชัคกี้มันก็ได้แอบแฝงตัวอาศัยจังหวะที่ครอบครัวของประธานาธิบดีกำลังเศร้าโศก ใช้ความเป็นตุ๊กตาของมันเพื่อให้เฮนรี่ได้นำมันกลับไปเป็นตัวแทนของโจเซฟน้องชายของเขาที่เสียชีวิต และตัวอย่างในตอนต่อไป เจค เดวอน และเล็กซี่ก็กำลังมุ่งหน้าไปงานปาร์ตี้ฮาโลวีนที่ทำเนียบขาว พวกเขาจะจัดการกับเจ้าชัคกี้ได้หรือไม่ รับชมกันได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของชัคกี้ซีซั่น 3 ในตอนที่ 3 ที่ผมนำเนื้อหามาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน แล้วพบกับ เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์ กับชัคกี้ทีวีซีรีส์ได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ชัคกี้ทีวีซีรีส์ 3
เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์